เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอครับไอ้ไขควงเช็คแลมป์แบบนี้นะครับไขควงเช็คไฟนะครับ ถ้าเส้นที่มีไฟนะครับมันจะติดเป็นสีแดงกับสีเขียวขึ้นมานะครับเส้นที่ไม่มีไฟมันก็ติดนะครับ เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ดูนะครับทีนี้ผมจะเสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไปดูนะครับ ทดสอบกันนะครับห้ามทำแบบผมนะครับถ้าไม่ชำนาญนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะติดแบบไหนยังไงอีกนะครับ นี่ก็คือ เช็ค สายไฟนะครับปลายสายกับต้นทางนะครับ มาดูกันนะครับถ้าสมมุติว่าสายมันขาดเนี่ยโดยส่วนมากถ้าเป็นสว่านพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เคลื่อนย้ายบ่อยๆเนี่ยมันจะขาดตรงข้อที่เราจับนี่แหละครับ มาดูกันนะครับว่าสีมันจะติดขึ้นมาไหมถ้าเกิดว่าสายมันขาดในนะครับ ติดนะครับติดอยู่นะครับ ติดแต่ว่ามันติดเป็น เหมือนกับมีไฟมาครับ มาทั้งสองเส้นนะครับนี่คือแสดงว่าถ้าเกิดว่าสายไฟมันหลวมหรือว่าสายไฟขาดเนี่ยมันก็จะติดทั้งสองสีเลยทั้งสีแดงและสีเขียวนะครับทีนี้นะครับ ผมจะเช็คสายไฟนะครับโดยที่ว่าสมมุติว่าสายไฟเรามันขาดในเนาะเราไม่รู้เนาะนะครับ มันจะติดขึ้นมาไหมนะครับ โดยใช้นะครับอีกข้างหนึ่งนะครับ เอาไปแหย่นะครับไปจิ้มนะครับกับ เส้นสายไฟอีกด้านหนึ่งนะครับปลายกับหัวท้ายนะครับเรามา จิ้มกับหัวเช็คแลมป์ตัวนี้นะครับมันติดขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าสายไฟไม่ขาดนั่นเองนะครับเป็นอะไรที่ สุดยอดนะครับผมก็เพิ่งเคยเจอปกติเนี่ยผมใช้มัลติมิเตอร์เช็คนะครับสายขาดแบบนี้เนาะนะครับ ก็ดีนะครับ